คลิปในวันนี้เนี่ยเราก็จะใช้ดาบ muramasa มาตีเจ้าทะเลกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโคลา muramasa แล้ว
อ๋อ อันนี้ใช่ไหม
เออ นั่นแหละ เกมเขาอัปเดตมาเป็นเดือนแล้วยังจะเล่นมุกเดิมอีก
เอ้า เดี๋ยวมันก็ไม่มีอะไรเปิดคลิปไง
สวัสดีเปิดคลิปแบบปกติก็ได้ไม่ต้องมาเล่นมุกฝืนๆนี้หรอกมันไม่ฮาใช่ไหมคนดู
เออช่างมันเถอะว่าแต่อันนี้เสียงใคร
เสียงในจิตใจของเจ้าไง
งี้ก็ได้เหรอวะ เอาล่ะ อย่างแรกเราก็ต้องมาหาเซิร์ฟกันก่อน โอเคเข้ามาในเกมแล้ว เจ้าเกิดออกเซิร์ฟแม่งเลย
แล้วจะออกเซิร์ฟเพื่อ
เอาล่ะไปที่ท่าเรือก่อนดีกว่านะเพื่อที่จะไปเสกเรือกันนะครับทุกคนนะ เอ้ยเรือใครวะน่ะ แล้วใครมันเสกทิ้งเอาไว้ไม่ไปด้วย นี่เรือคนจนรับไม่ได้ เอาไปไกลเลย
เรือคนจนซะด้วย
เรือคนจน โอเค เรามาเสกเรือคนรวยกันดีกว่า นี่คนรวยก็เสกเรือนี้กันนี่เรือไปฮอก โอเคได้เวลาไปหาเจ้าทะเลแล้วว่าแต่คนในเซิร์ฟเขารู้ยังว่าเจ้าเกิด แล้วว่าแต่คนในเซิร์ฟเขารู้ยังว่าเจ้าเกิด โอ้ไม่มีใครมาตีเจ้าเลย ตีคนเดียวก็ได้วะ
ว่าน่าสงสารจังเลย
โอ้เจอยูทูบเบอร์ต่างชาติด้วยแฮะสวัสดีครับ เอาล่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุกกู้
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดของฟ้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเท่าจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้ว่าพี่นั้นไม่ใช่อันธพาล